สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสหยานยนต์รัตนาธิเบศร์นะคะคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมมาแนะนำนะใครที่เป็นสายนะคะสายชอบรถแต่งนะคะคุณผู้ชมบอกเลยคันนี้ของเรานะคะแต่งครบมาเลยนะคะตัวนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็น Toyota Revo เนาะตัวนี้จะเป็นแคปนะคะ Z Edition สีขาวปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชมคะบอกเลยชุดแต่งรอบคันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะใครที่หาอยู่นะคะรถกระบะเนาะตัวเตี้ยนะคะไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยนะคะล้อครบนะคะคุณผู้ชมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ล้อแม็กแต่งมาครบเลยนะคะไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วนะคะอันนี้จะเป็น แอร์แบ็กนี่มาถ่ายตรงนี้ก่อน
ล้อครบ
อ่าหนึ่งสองสามอันนี้จะเป็นเซ็นทรัลล็อกนะคะคุณผู้ชมสำหรับเลขไมล์นะคะตัวนี้จะวิ่งมาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่เลยเป็นตัวตัวนี้จะเป็นตัว entry เนาะนี่เลยเป็นเกียร์ธรรมดานะคะจอ ดี วี ดี เนาะเบาะเขาก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ นี่ให้ดูภายในแคปนะคะคุณผู้ชม ไม่ช้ำเลยนะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะตัวนี้นะคะ Z Edition เนาะตัว สองจุดสี่ ตัว Entry นะคะคุณผู้ชม นี่ สวยมากนะคะ งามมากตัวนี้เป็นสีขาวนะคะคุณผู้ชม ได้ปีใหม่ได้สีขาวได้ตัวเตี้ยได้ชุดแต่งรอบคันมาเลยนะคะครบแน่นอนราคาไม่แพงนะคุณผู้ชมนี่ให้มาดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่ Airbag เอ บี เอส ครบนะคะตัวนี้นะ อ่าอยากให้ดูเกียร์ธรรมดานะคะคุณผู้ชมค่ะ ไมล์วิ่งมาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น นะคะคันนี้ สามหมื่น โลนะคะยางเขาก็เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะตัวนี้นะ อ่าให้ดูเลยเดี๋ยวมาเปิดห้องเครื่องให้ดูนะคะ นี่ อ่ะ คุณผู้ชม ให้ดูเลยสภาพน้องนะคะตัวนี้นะ หล่อเท่มากนะคะบอกเลยนะนี่เครื่องก็ใหม่ด้วยนะคะเดิมๆเลยนะคะคันนี้นะ รอยมาร์กรอยจากโรงงานนะคะอยู่ครบเลยนะคะคุณผู้ชม อ่า ใครได้คันนี้ไปรับรองคุ้มแน่นอนนะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ Revo ตัว Z Edition สองจุดสี่ ตัว เอ็น ที ได้สีขาวนะคะเกียร์ธรรมดาไมล์วิ่งมาเพียง สามหมื่น โลนะคะใครที่สนใจนะคะราคานะคะพิเศษมากนะคะแค่ ห้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคุณผู้ชมใครสนใจนะเข้ามาชมรถที่ร้านได้ทุกวันเลยหรือว่าลูกค้าคนไหนนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดมาไม่ได้เนาะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะคะฟรีค่าจัดฟรีค่าดำเนินการนะคะคุณผู้ชมค่ะฝากไว้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะราคาเพียง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ